เครื่องบิน Dornier Do 228 เป็นเครื่องบินลำเลียงและลาดตระเวนขนาดเบาที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกำลังสนับสนุนที่สำคัญของกองทัพอากาศไทย ด้วยความสามารถในการบินได้ทั้งในสภาพอากาศที่หลากหลาย ความคล่องตัวสูงและการออกแบบที่ทนทานทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับความไว้วางใจให้ทำภารกิจทั้งทางบกและทางทะเลมาเป็นเวลานาน Dornier Do 228 ถูกออกแบบโดยบริษัท Dornier ของเยอรมนี ซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในด้านการพัฒนาเครื่องบินขนาดเบาและเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเล เครื่องบินรุ่นนี้ถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1980 และต่อมาก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงรุ่นที่ใช้ในปัจจุบัน สำหรับกองทัพอากาศไทย Dornier Do 228 ถือเป็นเครื่องบินที่มีบทบาทหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวนชายฝั่ง ภารกิจค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล หรือแม้กระทั่งภารกิจลำเลียงเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ในพื้นที่ห่างไกล จุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือความสามารถในการขึ้นลงในระยะสั้น หรือที่เรียกว่า STOL Short Take Off and Landing ทำให้สามารถปฏิบัติการได้แม้ในสนามบินขนาดเล็กหรือพื้นที่ทุรกันดารที่เครื่องบินขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เครื่องยนต์ของ Dornier Do 228 ใช้แบบเทอร์โบพรอปจำนวน 2 เครื่อง ให้กำลังขับเคลื่อนสูงและประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องยนต์ไอพ่นทำให้สามารถบินได้ไกลและนานขึ้น เหมาะสำหรับภารกิจที่ต้องบินตรวจการต่อเนื่องเป็นเวลานาน โดยเฉพาะภารกิจลาดตระเวนชายฝั่งซึ่งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสำรวจพื้นที่กว้าง เครื่องบินรุ่นนี้มีความเร็วเดินทางเฉลี่ยประมาณ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางบินได้มากกว่า 1,000 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การออกแบบของ Dornier Do 228 เน้นความแข็งแรงและความปลอดภัยเป็นหลัก ตัวเครื่องทำจากวัสดุโลหะผสมคุณภาพสูงที่สามารถทนต่อสภาพอากาศรุนแรง และการกัดกร่อนจากไอทะเลได้ดี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเครื่องบินที่ต้องบินใกล้ชายฝั่งหรือในพื้นที่เขตร้อนอย่างประเทศไทย ภายในห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะของภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งที่นั่งผู้โดยสาร การบรรทุกสัมภาระหรือการติดตั้งอุปกรณ์ลาดตระเวนทางทะเล เช่นกล้องถ่ายภาพความร้อนเรดาร์ตรวจจับเรือและระบบสื่อสารพิเศษ นักบินไทยที่ได้ขับ Dornier Do 228 ต่างชื่นชมในความเสถียรของเครื่องบินรุ่นนี้ แม้ในสภาพอากาศที่ไม่แน่นอนก็ยังควบคุมได้ง่าย ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในมีความทันสมัยเพียงพอที่จะช่วยให้นักบินสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังมีระบบนำทางที่แม่นยำเหมาะกับภารกิจที่ต้องใช้ความละเอียดในการบิน เช่นการค้นหาเรือประมงผิดกฎหมาย หรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ซึ่งเครื่องบิน Dornier Do 228 ของไทยมักถูกเรียกใช้อยู่เสมอ นอกจากภารกิจด้านความมั่นคงแล้ว Dornier Do 228 ยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เช่นการขนส่งเวชภัณฑ์อาหารและสิ่งของจำเป็นไปยังพื้นที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถลงจอดได้บนรันเวย์สั้นและไม่เรียบ เช่นสนามบินชั่วคราวในพื้นที่ภูเขา ทำให้สามารถเข้าถึงผู้ประสบภัยได้รวดเร็วกว่าการใช้เครื่องบินขนาดใหญ่ นี่คือเหตุผลที่ Dornier Do 228 กลายเป็นเครื่องบินที่มีคุณค่าทั้งในภารกิจทางทหารและภารกิจช่วยเหลือประชาชน ด้วยความสามารถรอบด้าน Dornier Do 228 ยังถูกใช้ในการฝึกอบรมนักบินและเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคของกองทัพอากาศไทย เพื่อเสริมทักษะด้านการบินการตรวจการและการซ่อมบำรุงเครื่องบินเนื่องจากเครื่องรุ่นนี้มีระบบการทำงานที่ซับซ้อนในระดับปานกลาง ไม่ยุ่งยากเกินไปสำหรับผู้ฝึกหัด แต่ก็ยังมีเทคโนโลยีที่เพียงพอสำหรับการฝึกฝนความรู้สมัยใหม่ ทำให้เป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบสำหรับการใช้งานทางการศึกษาและภารกิจจริงไปพร้อมกัน ในด้านการบำรุงรักษา Dornier Do 228 ถือเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างง่ายต่อการดูแลเมื่อเทียบกับเครื่องบินขนาดใกล้เคียง เนื่องจากการออกแบบระบบภายในที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนชิ้นส่วนและการตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์สามารถทำได้รวดเร็วโดยทีมช่างของกองทัพอากาศไทย ซึ่งช่วยลดเวลาในการพักเครื่อง downtime และเพิ่มความพร้อมใช้งานของฝูงบินอยู่เสมอ นอกจากนี้เครื่องบินรุ่นนี้ยังมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงต่ำ จึงเหมาะกับภารกิจที่ต้องบินเป็นประจำโดยไม่เพิ่มค่าใช้จ่ายสูงเกินไป หากมองในภาพรวม Dornier Do 228 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินธรรมดา แต่เป็นเครื่องบินที่ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับชายฝั่งและน่านฟ้าของไทยมาหลายทศวรรษ มันเป็นเหมือน ดวงตาแห่งฟ้าไทย ที่คอยสอดส่องและปกป้องพื้นที่ทางอากาศและทางทะเลจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขนของผิดกฎหมาย การประมงผิดกฎหมาย หรือการบุกรุกน่านฟ้า เครื่องบินรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังและรายงานข้อมูลให้กับหน่วยปฏิบัติการภาคพื้นดินได้อย่างทันท่วงที สิ่งที่ทำให้ Dornier Do 228 โดดเด่นกว่าหลายรุ่นคือการผสมผสานระหว่างความทนทานแบบเยอรมันและความยืดหยุ่นในการใช้งานของกองทัพไทย แม้เครื่องบินรุ่นนี้จะไม่ใช่เครื่องรุ่นใหม่ล่าสุด แต่ด้วยการปรับปรุงระบบภายในและการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องทำให้ยังคงมีสมรรถนะสูงและพร้อมปฏิบัติภารกิจได้ทุกเมื่อ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการอัปเกรดระบบนำทางระบบเรดาร์และอุปกรณ์สื่อสารให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจในยุคดิจิทัล ในอนาคต Dornier Do 228 ยังคงเป็นส่วนสำคัญของฝูงบินลำเลียงและลาดตระเวนของกองทัพอากาศไทย แม้จะมีการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆเข้ามาเสริมแต่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกใช้ในภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงและการบินในพื้นที่ที่ท้าทาย ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงเครื่องยนต์ที่ประหยัดและความเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ Dornier Do 228 จึงยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นของดีที่ไม่จำเป็นต้องใหญ่ เครื่องบินรุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความเสียสละและความเชี่ยวชาญของกองทัพอากาศไทยที่ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อปกป้องประเทศ Dornier Do 228 คือเครื่องบินที่แสดงให้เห็นว่า เทคโนโลยีและหัวใจของนักบินไทยสามารถทำให้ท้องฟ้าของชาติปลอดภัยได้ในทุกยุคทุกสมัย และจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การบินไทยไปอีกยาวนาน